สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์พาท่านผู้ชมมาปลูกพริกกระถาง140 วันนะครับเป็นผล ท่านผู้ชมอยากทราบรายละเอียดอย่างมากนะครับบอกว่าไม่ละเอียดเลย ก็ ทำตามได้เลยนะครับวันนี้ เราจะทำให้ท่านผู้ชม เข้าใจและก็รายละเอียดสูงอย่างมาก วิธีเพาะก็ไม่ยากนะครับก็เพาะธรรมดาไม่ต้องแช่น้ำนะครับเราก็ใส่กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ ผ่านไป21วันเขาก็งอกเห็นไหมครับงอกก็เตรียมกระถาง10นิ้วหรือใหญ่กว่านั้นนะครับใหญ่กว่านั้นยิ่งดีนะครับนี่เราใส่กระถาง10นิ้ว ดินปลูกนะครับเรานำเสนอไปแล้วนะครับไม่อยากเสนอซ้ำนะครับ เพาะให้ต้นกล้าเยอะๆหน่อยนะครับ เวลาเราปลูกเราปลูก2ต้น เห็นไหมครับปลูก2ต้นเผื่อกันไม่ แข็งแรงต้นกล้าไม่แข็งแรงต้นเปื่อยต่างๆเราก็ถอนทิ้ง โตหน่อยหนึ่งแล้วก็ถอนทิ้ง แล้วก็ฉีดพ่นบางๆ เบาๆนะครับ ฉีดพ่นเบาๆนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเวลาผ่านไป32วันเขาจะมีต้นไม่แข็งแรงเราก็ถอนทิ้ง นะครับนี่เห็นไหมครับต้นเล็กๆก็มีเราก็ถอนทิ้งเสีย การบำรุงรักษานะครับช่วงนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ย ถ้า32วันก็เริ่มใส่ได้นี่เห็นไหมครับ นี่ มูลสัตว์ที่เรามูลไก่มูลวัวอะไรเราหมักนะครับเราก็นำเสนอท่านไปแล้วนะครับสูตรหมัก ปุ๋ยพิเศษของเรานะครับ หลายอย่าง แต่เรานำเสนอวันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมให้ดูว่าการเราทำอย่างไรนะครับ พริกเราถึงงามนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ใส่นะครับใส่ เรื่อยๆนะครับ94วันนะครับ ก็ได้งามขนาดนี้นะครับเห็นไหม ปุ๋ยก็สูตรเดิมนะครับ สูตรหมัก ใส่มูลวัวมูลอะไรต่างๆรวมกันก็นำเสนอไปแล้ว ข้างล่างก็ ต้องตัดนะครับแต่งกิ่งนะครับแต่งใบ บ่อยๆนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งข้างล่าง หรือใช้มือนะครับรูดลงก็ได้นะครับ หรือใช้กรรไกรใช้อะไรก็ได้ เห็นไหมครับเราก็บำรุงไปเรื่อยๆแบบนี้ เราฉีดฮอร์โมนไหมก็ถ้ามีก็ฉีดท่านผู้ชม อันนี้เรานำเสนอนะครับให้ท่านผู้ชม140วันก็จะเห็นเขาเริ่มสุกอย่างมากนะครับ ลูกเขียวลูกแดงนะครับนี่ครับ ถ้าเขาสุกมากๆแล้วเขาก็จะแดงก่ำทั้งต้นเลยเห็นไหมครับแบบนี้ เป็นถ้วยเลยนะครับ ถ้าเราปลูกพริกสูตรนี้ งามอย่างมาก และกระถางละ1ถ้วยเล็กๆเลยนะครับถ้วยไม่เล็กเท่าไหร่นะครับเล็กแต่ไม่เล็กมาก เราได้ ท่านผู้ชมครับเรานำเสนอนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ชมและทำ ตามได้นะครับ นี่คือรายละเอียดที่เรานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ การปลูกพริกกระถางปลูกง่ายทำได้ทุกท่านเราทำได้นะครับท่านก็ต้องทำได้สิครับ เห็นไหมครับการเก็บก็ต้องเก็บให้ ดีนะครับอย่าให้ กระทบกระเทือนถึง ยอดถึง ลูกอ่อนนะครับถ้าเราอยากรับประทานพริกนานๆเราก็ต้องเก็บด้วยความระมัดระวัง นี่ครับเห็นไหมครับหนึ่งต้นเราได้เยอะนะครับ ได้แบบนี้เลยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ